ผมข้างบนเนี่ยคือมันไม่มีเลยอ่ะมัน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 คือล้านไปเลย
ครับ ครับ
มาทำ dreadlock ปิดผมบางปุ๊บแล้วพี่บอกว่าพี่มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะลองไหมผมก็บอกอ่ะ ลองดูพอขวดแรกผ่านไป ผมจากเคยร่วงตกใจเลย
ครับ
ผมขึ้นเต็มเลยครับผมก็แค่บีบบีบบีบแล้วก็ขยุมขยุมทิ้งไว้ประมาณห้านาที
ครับ ครับ
ไอ้ผมที่เคย dreadlock เขาจะรู้กันอ่ะมันจะมีไอ้แบบขาวๆอ่ะ
ครับ
ไอ้ขาวๆเนี่ยแต่ก่อนสระพวกแชมพูทั่วไปอ่ะมันจะไม่ค่อยหลุด
ครับ ครับ
พอเนี่ยพอหมักทิ้งไว้เนี่ยพอมารอบนี้ผมสะอาดมากเป็นลูกค้าจริงใช้จริงใช้เนี่ยจะสองขวดอยู่แล้วเนี่ยจะหมดอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยขวดหนึ่งก็ใช้ได้นานนะเพราะว่านี่สองขวดแล้วแล้วก็เปิดใจดูครับเดี๋ยวเดือนหน้าผมก็เข้ามาเนี่ยผมอยากจะ
ครับ
เปิดแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายกันดูครับ ว่าจะเป็นยังไง
ได้เลยเนี่ยแปลว่าพี่มั่นใจขึ้น
โอ้มั่นใจพี่ถ้าผมเห็นของมันดีแล้วแล้วผมมันเจอกับตัวเองแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ดู
ชัวร์ พาเมโต้นะครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ได้ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณพี่อาร์ตนะครับครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ